ทนไม่ไหวกระต่ายพรรณนิภาโลแจ้งความถูกเพจปลอมนำรูปกระทำความผิดยันเอาเรื่องที่สุด ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันสำหรับนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภาหลังถูกเพจปลอมนำรูปเธอและคลิปไปโพสต์เฟซติดเว็บพนันล่าสุดเจ้าตัวก็เดินทางไปสถานีตำรวจเพื่อเอาผิดกับคนสร้างเพจปลอมโดยการโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าวันนี้กระต่ายได้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันเพื่อดำเนินคดีต่อผู้ที่กระทำการใดๆให้ได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพจปลอม เฟซบุ๊กปลอม ติ๊กต็อก ปลอมหรือการนำภาพและคลิปวิดีโอของกระต่ายไปโพสต์โดยที่ไม่รับอนุญาตทำให้เกิดความเสียหายเข้าใจผิดรวมถึงเชิญชวนไปเล่นเว็บพนันหลอกให้ทำธุรกิจการเงินและการแอบอ้างต่างๆถ้ามีผู้กระทำการใดๆดังกล่าวที่กระต่ายและบุคคลอื่นได้รับความเสียหายเราจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด